หญ้าให้งัวครับ <sighs> เรียบร้อยวันนี้ เราได้หญ้าเต็ม พ่วงรถเราแล้วครับ ต่อไปเราก็กลับบ้าน หญ้าที่นาเรานะครับ นี่ครับมานาแล้วก็ เอาหญ้าไปฝากวัวด้วย เห็นหญ้ามาก็วิ่งใส่กัน
เอาละ อยู่ข้างเลย ซ้ายเรา ข้างบน เอาตุ๊บ มันจะไม่เยี่ยมจริง มาหลักกินหาจะเหมือนปากที่มาคือ
ให้อาหารเด็กๆ กินลูกปลายปะเนี่ยโซ หลังจากฝนตกแล้ว ให้กินหญ้า
ว่าก็เคยท่านอ้วนอ้วนนู้นนี่ไปไหนบ่ขายเลย